ติดแล้วนะครับคันหนึ่งตอนนี้ ยังเป็นสเปค ลูก58อยู่นะครับลองติดเฉยๆเพราะว่าเสียดายเสื้อมันยังไม่กล้าคว้านนะครับอันนี้ก็ยังไม่ได้ใช้ท่อเยียนะครับ เยียแกะยังไม่ได้ใช้นะครับเพราะว่ามันเป็นลูกเล็กเพราะว่ากลัวกำลังขับไม่ไหวนะครับเรามาฟังเสียงกันครับว่ารันแรกเป็นยังไงครับวัดรอบนะครับมาดูวัดรอบครับ ของผมใช้ได้จริงครับวัดรอบไฟฟ้าขึ้นปกตินะครับ เรามาฟังเสียงครับรันแรกนะครับยังไม่ได้ไล่น้ำมัน คุยไว้ประมาณ 20-30 นาทีแล้วก็เรามาลองเล่นนะครับ ครับสตาร์ทรันแรกครับเดี๋ยวมาปรับสูตรน้ำมันกันหน่อยนะครับ
มาสวัสดีครับพี่จ๊อบอีกครับ
สวัสดีครับสวัสดีชาวสต็อปไลท์ครับ
อีกหนึ่งคลิปครับที่อยากจะให้เพื่อนๆได้มาดูรถแข่งคันนี้ทรงหล่อนะ ทรงหล่ออะไร อะไรดูหล่อหมดเลยมีรอบด้วยนะครับ
ครับ
เดี๋ยวมาดูคันนี้ก่อนว่า มีการสร้างขึ้นมาอะไรอย่างคันนี้เป็นสร้างขึ้นใหม่ทั้งคันไหมพี่
ทั้งคัน
ทั้งคัน
ครับ
นะครับ เหนื่อยอยู่
<laughs>
<laughs> นะสำคัญตัวโครงนี่เป็นโครงเก่าเก็บไหมพี่คันนี้
โครงเก่าแต่ก็มาทำใหม่หมด
โครงเก่าเหมือนเดิม
เลาะใหม่หมด
มันเลาะเบา
เลาะเบาแล้วก็ทำโครงขึ้นมาใหม่หมด
ครับ
เป็น เหมือน Open KR เอาแบบ Open KR มาทำให้ใกล้เคียงมากที่สุด
ครับ
ครับแต่
คันนี้ลืมบอกไปเลยว่าเดี๋ยว คันที่แล้วนี่ให้น้องแม็กขี่เหมือนกัน
เหมือนเดิมครับ
เนาะ
เพราะว่าสปอนเซอร์ไม่ให้ใครขี่
ก็ <laughs> คันนี้ก็อีกเช่นเคยก็จะเป็นน้องแม็กนี่แหละขี่
ใช่ครับ
นะครับ คันนี้ยังไม่ได้ลงพื้นอีกเหมือนกัน
ยังเลยครับคันนี้ยังแค่สตาร์ทฟังเสียงแค่นั้นเอง เพราะว่ารอเวลา จะไปสนามเพราะว่า ไม่อยากให้ test บนท้องถนนอันตรายหนึ่งอย่างแล้วก็
ครับเอาไปลองสนามเนาะ
มันผิดประเภทในการที่เรามาใช้บนท้องถนนครับมันเป็นรถแข่งเท่านั้นในสนามเท่านั้นนะครับ
ครับ ใช่ คันนี้จะแข่งในรุ่นอะไรยังไงบ้างครับพี่
กติกาคือว่า Open
ครับ
110 ซีซีลูกห้ามเกิน65หรือ63นะครับยังไม่แน่ใจ
ครับ
ครับแต่ก็มีขบูใหญ่ได้อะไรได้ลีดใหญ่ได้ครับ
อ๋อ น้ำหนัก
น้ำหนักเขาจำกัดไว้ถ้าจำไม่ผิด
ครับ
112แต่ผมว่าคันนี้ รวมเจ้าแม็กน่าจะเป็นตอนนี้น่าจะเกือบ120แล้ว ก็วันนั้นแข่งคันนู้น
นะครับ
เขาว่ากติกา112ลูกผม
ครับ
บวกสัก5โล
อืม
แต่ก็วิ่งกับเขา
อืม
เพราะว่าจะไปให้ลูกชายผมผอมเดฟกว่านั้นไม่ได้แล้ว
<laughs> เริ่มอ้วนแล้ว
<laughs>
<laughs> เริ่มกินเยอะเริ่มกินเยอะ
แต่เขาต้องกัน 112
เนาะ ตัวโครงนอกจากล้อแล้วนะครับตัว ตัวแผงคอมีการปรับองศาอีกไหมพี่ปรับนี้ก็ปรับเหมือนกัน
ปรับครับปรับเหมือนกัน
จะสังเกตได้ว่า โช้คมันจะปรับเปลี่ยน
มันจะ ยื่นออกมาแล้วครับถ้าเป็นตรงมันจะตรงๆพวกบีด LS สมาย
ยื่นมาแล้ว ครับอันนี้ก็เหมือนกัน ก็เท่ากับระยะฐานล้อมก็จะกว้างยาวขึ้น
ยาวขึ้น
นะครับ นอกจากตัวโครงตรงที่ตรงคอที่มีการปรับเปลี่ยนแล้วด้านท้ายมีการปรับเปลี่ยนไหมครับพี่
มีครับช่วงนี้ปรับระยะหมด
ปรับระยะอีกใหม่เหมือนกัน
แล้วก็เครื่อง ยกขึ้นหมด
ยกขึ้นอีกนะครับจะเห็นได้ว่ามีตัวหิ้วเครื่อง
ครับมีตัวเครื่องใหม่ยกขึ้นไป
ครับ
แล้วก็เอากันแค่ง่ายๆระดับรูน้ำมันเครื่อง
ครับ ครับ
เติมน้ำมันเครื่องลำบาก
ถามนิดนึงครับพี่หิ้วเครื่องเนี่ย มันทำให้เครื่องมีการทำงานที่ดีขึ้น ยังไงได้บ้างครับ
อย่างแรกเลยคือไม่ท่อติด <laughs> อันนี้อย่างแรกแต่ท้องไม่ติดผมใส่ท่อลอดท้องไม่ติดแต่
ครับ ท่อไม่ติด ครับ ครับ
การผม ยังไม่เคยได้ลอง กับสองคันนี้ที่ทำโครงมาใหม่ เดี๋ยวถ้าลองแล้วเวลาไงผมจะมาบอกว่า
อ๋อ อ๋อแต่ที่แน่ๆคือท้องไม่ติดแล้วล่ะ
ครับ แต่เราก็จะการันตีเลยไม่ได้เพราะว่ายังไม่เคยลองเดี๋ยวไปบอกว่าดีก็เดี๋ยวหาว่าโม้อีกมีคอมเมนต์
นะครับ ครับ ครับ <laughs> แผงคอวี
แผงคอก็อันเนี้ย
ข้างบนเป็นตัววี
ตัว V เนี่ยเอามาจากข้างล่างของบีบ
อ๋อเหรอครับ
แล้วก็เอามาใส่เพราะว่าผม
มาใส่
เอาเน้นประหยัด
เน้นประหยัด
และใช้ได้จริง
เอา มาแปล
เอาไปก็กลับล่างมาไว้บนบนไว้ล่าง
ง
ครับงาน
<laughs> นะครับ
handmade งานมือบ้านๆครับ
อันนี้เห็นใส่วัดรอบด้วย
ครับรอบแท้
วัดรอบวัดรอบแท้
ครับไฟฟ้าตัวจริงของตัวนี้น่าจะเป็นของซูซูกิ
ของ ครับ
ครับ
อ๋อของซูซูกิ
ครับใช้ได้จริงครับวัด
นะ
ได้จริง ไฟฟ้า
แฮนด์มีเนียมท
แฮนด์ปีเนียมทั่วไป
ัวไปเนาะ กับคันเร่งคันนี้ใส่
TZM
ZM นะครับแท้ๆไอ้เทียม
ครับ เทียม แท้ๆครับ
แท้ๆใส่ปั๊มเบรก
นิชินล่างบน
นิชินนะครับ
ปั๊มเวฟ
ของเวฟไหมพี่เนาะ นะครับวงล้อหน้าขนาด
12ครับ
112นะครับอันนี้ก็ใส่เป็นยาง คาเมล
ครับผม
นะครับ แล้วก็สวิงอาร์มครับพี่
ก็ อันนี้ยืดเท่า มันเป็นของ LS อะครับ
ครับ
มาใส่น่าจะยืด2นิ้วแต่ก็เราก็ย่นระยะมาให้มันได้เพราะมันขยับได้
อืม อืม ครับ
ผมสไลด์รูมาให้มัน
อืมอืม
ดึงได้ถอยหลังได้เดินหน้าได้
ครับนะครับก็ขยับได้นั่นเองก็วงล้อหลังจะเป็น112 เหมือนกันนะครับ
เหมือนกันครับ ครับผม
ข้างหลังนี้เป็น
เน้น
IRC
มาเป็นวีระเบอร์ครับ
วีลเบอร์อ๋อเป็นวีลเบอร์
ลายตุ๊กแกสมัยก่อน
นะครับ สเตอร์เซตไว้ยังไงบ้างพี่
อันนี้ 15 36
15 36เนาะ
ครับ
นะครับ ใส่เป็นโซ่415เนาะ
ครับของ DAD เหมือนกัน
นะครับ ครับ DD 415นะครับ ก็ ภายนอกก็เซตไว้ประมาณนี้โดยรวม
ครับ
นะครับส่วนในตัวเครื่องยนต์เรามาดูกันว่า ตัวนี้เป็นลูก59แล้วมันจะ feeling หรือการเซตเครื่องของพี่จ๊อบ จะเป็นยังไงนะครับตัวนี้ใช้คอย
เหมือนกันครับ
เหมือนกัน
ของสมาย
สมายเหมือนกัน
ครับก็เหมือนถ้ารูปหน้าตาลักษณะจะเหมือน N Pro
เหมือนเอ็น
แต่มันอยู่ในสมาย
ครับ
เป็นตัวใหม่ของสมาย
อ๋อ
แต่ใครๆก็ คอย N Pro N Pro ผมก็เอามาเทียบกันเหมือนไหมเหมือนครับแต่ไอความที่เราไม่รู้ผ้าจุไฟอะไรแตกต่างกันไหมเราไม่รู้แต่มันก็เอาอยู่
ครับ แหมน่าถ่ายน่าเอามาถ่ายเทียบให้ดูเลยเนี่ยว่าเป็นยังไง
ครับ ผมมีตัวอย่างในตู้แม่มหยิบคอยในตู้มาให้ดูว่าคอยแล้วถ้าผม
เหรอพี่ คอยเอ็นโปกับ
แล้วพี่เป้าเคยคอย N Pro ใช่ไหมครับเดี๋ยวเอามาดู
ครับ
ยืนยันกันเลยไปว่าเป็นจิตลักษณะเหมือน
ครับ <laughs>
N Pro หรือยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
หยิบมา
ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับ
นะครับ เนี่ยครับ
นี่
เหมือนไหมครับพี่เป้าถ้าเหมือนไหมเหมือน
นี่
N Pro ไหม เหมือนไหม
เหมือน
นะครับสมัย <laughs> หน้าตาแล้วลักษณะเหมือนกันเดะเลยไหมพี่เป้าเหมือนเลยนะ
ครับ
ครับ ใครๆก็บอก N Pro ผมแล้วบอกเนี่ยผมเอาสมายมาใช้เนี่ย <laughs> แล้วก็ไปเอา
เออ
N Pro มาให้ผมดูดิเหมือนกันเลยพี่เป้าลองวางเทียบกับ
ครับ
N Pro เหมือนไหม
ฮะ
แต่ในรูป ที่ผมคุยเพราะว่าผมไม่รู้ค่าไฟในนั้นมันเท่ากับ N Pro ไหมนะแต่อันนี้รูปหน้าตาแค่พูดรูปลักษณะหน้าตา
ครับ ครับ
เหมือนกันเดะ <laughs> ครับ
ครับ เนาะ
ครับ
นะฮะแล้วก็
ผมใช้เกือบจะทุกคัน
<laughs> แล้วก็หัวเทียนใช้ NGK เบอร์9เนาะแล้วก็นอกจากนั้นก็ในเรื่องของกล่องไฟตัวนี้ใช้กล่องของอะไรอยู่ครับ
ครับผม ของตอนนี้ของเกมการไฟฟ้า
อ๋อเหรอครับ
สระบุรีครับ
ครับ
ครับ ก็โอเคเลย
ครับแล้วก็ตัวนี้ลูก59แล้วในเรื่องของฝาสูบ
ฝาสูบตอนตัวนี้ก็บีบนิดนึง
ครับ
ครับ14ถ้วน
14ถ้วนอันนี้บอกอัน
ครับ อันนี้บีบนิดนึง14ถ้วน
นี้บอก นะครับ14ถ้วน
เพราะว่า ช่วงทอด
อ๋อครับเป็นท่อลอด
ครับ ครับ
นะครับ
14 ถ้วน
ไอเสีย
ไอเศษรูเดียว
รูเดียว
ครับ
ยก
ยกกลับกันเหมือนแต่ก่อน
กลับกัน
23 ผมวิ่งได้ก็ไม่ได้โม้ด้วยถ้าใครเคยติดตามผมก็มีที่ยืนอยู่ประจำ
ครับ อ๋อ ครับ
แต่อันนี้กลับหมดแล้วครับ
อันนี้ กลับ
เพราะว่าผมมาต่อบน
ต่อบน
หมดเหมือนกันเลยครับ2คันแล้วก็รถวิ่งเร็วผมก็ต่อบนหมดแล้ว
ครับ ตอนนี้คือ
นะทำไมก็ต่อบน
กลับมาต่อบนหมดแล้ว
ครับ แล้วก็ ขี่ง่าย
ครับ
ไม่ต้องล้อรอบไม่ต้องนู่นนี่นี่นั่น
ความได้เปรียบของการต่อบน
ต่อบนคืออัตราชักได้ช่วงชัก
ครับ ครับ
กระบอกสูบ
อืม
ขายเร็ว
อืม
เพราะว่า เรา ไม่ต้องมาเล่นเนี่ยผมไม่มีเลยประเก็นตัวล่างผมไม่มีเลย
ครับเห็นประเก็นบนหมดเลยครับ
ผมขึ้นบนหมดแต่บางคน ใช้ลูก KR
ครับ
แต่ผมใช้ลูกแดดเลยครับเนี่ยแดด
อ๋อลูกแดด
ลูกเทียม
แดดเทียมด้วย
ไซส์เท่ากับ
ครับ
300แดดอะไรเงี้ยให้ขยับไป
ครับ
สมมติ55 56 57 58ผมใช้แดด แต่ผมยังไม่เคยใช้ลูก VR
ครับ
แล้วก็ไม่เคยใช้ลูก KR
อืม
เนี่ยเป็นลูกแดดหมดเลย
ก้านใช้ก้าน
ก้าน เทียมอีก
เทียมอีก
บีดเทียม
บีดเทียมด้วย
แท้แท้เทียมแท้ๆไม่เคยแท้
ครับ เขาเหวี่ยงใช้บี
บีดอีกเหมือนเดิมครับ
ดเนอะ
แล้วก็ล้อม
ก็แค่ล้อมใหม่นั่นเอง
ครับ ล้อมยืด
ครับ ชุดคลัตช์ครับ
ชุดคลัตช์เดิม
คลัตช์เดิม สปริงคลัตช์ก็เดิม
สปริงคลัตช์โม
โม
ครับ
ของ
ของก็ของที่ใช้อยู่
ครับ
มีประจำอยู่แล้ว
ครับ
จะแตกต่างจะสีใครจะสั่งสีอะไรบอกได้
นะครับใครจะสั่งสีอะไรยังไงบอกพี่จ๊อบได้นะครับ
ครับ
แล้วก็ในเรื่องของ ชุดจานไฟ
เดิมครับ
เดิมไม่ได้
ไม่เดิมไม่มีตกแต่งไม่มีทำสัญญาณเลยแล้วก็ปัตเตอร์เดิมหรือใครจะเป็นสปอนเซอร์ได้นะครับอยากลองเหมือนกันปัตเตอร์แข่งนะครับอยากจะลองเหมือนกัน
ครับ พันเซอร์ก็ เดิม ได้ครับพี่ เนาะ ครับ
หรือพี่เป้าหายบ้างนะ
ได้พี่ได้เดี๋ยวไปสะกิดให้ครับ <laughs> ครับ
ครับขอลองใช้สัก2ตัว
แล้วก็ในชุดของคาบู
อันนี้ มิคุมิ
มีคนนี้
ไมโครโฟนแท้
ครับ
ครับ
อ๋อจะจูนน้ำมันนมหนูอากาศยังไงบ้างครับ
ตอนนี้อากาศอยู่ 50น้ำหนู
ครับ
155
สกรูอากาศรอบครึ่งนั้นได้นะพี่
แค่รอบเดียว
รอบเดียวอ๋อ นะครับลีด
ลีดวีฟอสแท้
วีฟอร์แท้ด้วยนะครับ
คันนี้แท้ไม่มีเคิน
นี่
<laughs> เอาแท้
อันนี้ท่อ
ท่อของนภพวิหารแดง
ครับ แต่ปลาย LMN
ของ นาเล็ก
ครับ
ครับ
คันนี้สปอนเซอร์
ไม่มีครับ
ไม่มี อันนี้รถของพี่จ๊อบเองเลย
เงินเราเอง ค่อยๆเติมแต่เขาก็ UTS หรือเซียนน็อตร่มเกล้าก็คอยช่วยเหลือตลอด
อ๋อก็มีเติม
ก็ มีเติมให้ขาดเหลือเขาก็ขอเขาก็ให้
ครับ
เพราะว่าไปคู่กันอยู่แล้ว
อ๋อ นะครับ คันนี้ก็ประมาณนี้เลย
ครับ
เนี่ยมาดูทั้งท่อลอดท่อข้างของพี่จ๊อบเลยนะครับว่าเป็นยังไง
ครับ
คันนี้อีกเหมือนเคยก็ยังไม่ได้ลงพื้นยังไม่ได้ไปหาเวลาในสนามด้วย
ยังเลยครับ
แค่สตาร์ทลองเครื่องฟังเสียงอารมณ์เครื่องอย่างเดียวเลยนะครับ
ครับ
โอเคครับ มาฟังเสียงกันครับ
ครับ ขออนุญาตใช้เสียงหน่อยครับยูทูบเบอร์มาถ่ายทำครับ
โอเค
ไม่พี่เป้าถ่ายมาไหม
ครับ โอเคครับพี่ได้ครับเรียบร้อย
ดับไหมพี่ ต้องขอโทษในข้างบ้านครับ
ได้โอเคครับพี่ขอบคุณมากครับ โอเคประมาณนี้ครับผม
ครับ เกรงใจ
นะครับ โอเค
ครับ
เอาไว้เดี๋ยวถ้าพี่จ๊อบมีโปรเจกต์ดีๆก็เดี๋ยวผมจะคอยติดตามให้อยู่เรื่อยๆเนาะว่าจะมีตัวใหม่หรือว่ามีโปรเจกต์ใหม่อะไรเพิ่มเติมเข้ามาอีก
ครับ ครับ เดี๋ยวเรา อาจจะไปพาพี่เป้าไปดูเวลากัน
ครับ
ครับ
ได้ครับพี่
ว่าจะสวยยังไงอะไรไงเพราะว่าตอนนี้สเปคมันยังไม่ลงตัวตอนนี้เพราะว่า
ครับผม ลงตัวครับ
อันนั้น58แต่แข่ง 59อันนี้
ครับ
open
ครับ
65แต่ยังอยู่ใน
ครับ
body ลูก59อยู่ครับ
ครับผม
ครับ
โอเควันนี้ต้องขอขอบคุณพี่จ๊อบมากเลยครับที่ให้โอกาส Stop Bike ได้มา รีวิวรถทั้งสองคันอีกเช่นเคยครับขอบคุณมากครับพี่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณครับ